ป๊กผลิตโชคใช้สิทธิผู้ป่วยปฏิเสธการตรวจเลือดหาสารเสพติดในร่างกาย ไม่ขอเปิดเผยข้อมูลการรักษา ซึ่งเป็นเหตุต้องสงสัยว่าอาจจะเกิดโทษหากเปิดเผยข้อมูลคุณผู้ชมครับ อัปเดตความคืบหน้ากรณีของคุณเป๊กผลิตโชคนะครับวันนี้ 8 สิงหาคมนะครับกองบังคับการตำรวจนครบาล 4เนี่ยมีการแจ้งว่าพนักงานสอบสวนสน.หัวหมากเนี่ยมีการประสานงานไปกับทางทีมแพทย์นะครับว่าให้ตรวจเลือดหาสารเสพติดนะครับแต่คุณเป๊กผลิตโชคเองเนี่ยมีการปฏิเสธการตรวจเลือดนะครับอ้างว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ป่วย และนอกจากนั้นนะครับก็ไม่ขอเปิดเผยข้อมูลการรักษานะฮะทำให้พนักงานสอบสวนเองเนี่ยลงบันทึกสำนวนคดีว่าเจ้าตัวปฏิเสธการตรวจเลือด ซึ่งเป็นเหตุต้องสงสัยว่าอาจจะเกิดโทษหากเปิดเผยข้อมูล ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับว่าเมื่อวานเนี้ย7 สิงหาคมทางคุณเป๊กผลิตโชคมีการออกมาขอโทษสังคมนะครับแล้วก็ขอโอกาสจากสังคมให้ตัวเขาเองเนี่ยได้ไปขอโทษพี่ๆทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนขับกระบะนะฮะคนใส่หมวกกันน็อกรวมถึงพี่แท็กซี่ด้วย แล้วก็ออกมายอมรับนะครับว่าดื่มมากเกินไป แต่ทีเนี้ยสิ่งที่หลายคนยังเคลือบแคลงสงสัยอยู่ก็คือเรื่องของสารเสพติดในร่างกายเนี่ยแหละครับแต่พอวันเนี้ยนะคุณเป๊กปฏิเสธการ ตรวจเลือดเนี่ยนะครับก็ทำให้หลายคนคิดไปได้เหมือนกันนะฮะว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องปฏิเสธการตรวจเลือดแทนที่จะแบบเมื่อวานออกมาขอโทษด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงใจไปแล้ว วันนี้ก็ตรวจเลือดมันจบๆไปเลย โดยพี่ปุ๊กสรปุกเองเนี่ยมีการออกมาโพสต์นะครับบอกว่าสื่อรายงานเป๊กผลิตโชคใช้สิทธิ์ปฏิเสธการตรวจหายาเสพติดถามว่าทำได้ไหมทำได้จ้าเพราะเป๊กไม่ได้เมาแล้วขับแค่เมาแล้วเรื้อนแต่การปฏิเสธของเป๊กก็อาจจะทำให้สังคมคาดเดาไปได้ ว่าถ้าไม่มีอะไรทำไมถึงไม่ยอมตรวจมันดูมีพิรุธก็แล้วแต่ความสะดวกของเป๊กเลยนะครับแล้วท่านเปาก็เนี่ยฮะบอกว่าถ้าบริสุทธิ์จะกลัวอะไรปฏิเสธตรวจเลือดอ้างสิทธิผู้ป่วยไม่ขอเปิดเผยข้อมูล แล้วอย่ามาโวยวายถ้าคนเขาสงสัยนะเมาแล้วเรื้อนเนี่ยช่วยไม่ได้งั้นสิทธิ์ของกูที่จะคิดถ้าไม่ตรวจก็สันนิษฐานว่าเสพไว้ก่อนว้ายเด็กติดยาเนี่ยครับพอคุณเป๊กออกมาปฏิเสธแบบนี้มันก็ทำให้หลายคนคิดไปแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับอ่ะยังไงก็เดี๋ยวต้องรอทางคุณเป๊กผลิตโชคออกมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทำไมถึงมีการปฏิเสธการตรวจเลือด